ความสุขของเราต้องรอใครมาเติมให้เต็มจริงหรือ ยินดีต้อนรับโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะญาติโยมที่กำลังเดินทางบนถนนสายโสดอยู่ในขณะนี้ เคยไหมโยม ในคืนวันศุกร์ที่ฝนตกพรำๆ ในเช้าวันปีใหม่ที่ทุกคนอยู่กับครอบครัว หรือในวันวาเลนไทน์ที่ทั้งโลกเหมือนจะกลายเป็นสีชมพู เราเลื่อนหน้าจอมือถือไปเรื่อยๆ เห็นภาพเพื่อนแต่งงาน ภาพคนไปเที่ยวกันเป็นคู่ ภาพครอบครัวที่อบอุ่น และในใจลึกๆ มันก็มีคำถามผุดขึ้นมา ว่าเมื่อไรจะถึงตาเราบ้าง มันมีความรู้สึกหวงหวงในใจ เหมือนจิ๊กซอว์ชีวิตของเรา มันยังขาดชิ้นที่สำคัญที่สุดไป ความรู้สึกว่าความสุขของเรา มันยังไม่สมบูรณ์ มันต้องรอ รอใครสักคนที่จะเข้ามา รอใครสักคนที่จะมาเติมเต็ม รอใครสักคนที่จะมาบอกรัก มาดูแล มาทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ความรู้สึกรอนี่แหละโยม คือความทุกข์ที่ละเอียดอ่อนและทรงพลังมาก มันทำให้เรารู้สึกพร่องอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรารู้สึกว่าความสุขเป็นเรื่องของอนาคต เป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้าจากภายนอกเท่านั้น วันนี้หลวงตาไม่ได้จะมาบอกวิธีหาคู่ ไม่ได้จะมาบอกว่าทำยังไงให้เลือกโสด แต่หลวงตาจะมาชวนโยมค้นพบขุมทรัพย์ที่มีอยู่แล้วในใจของโยมทุกคน ขุมทรัพย์ที่จะทำให้โยมสามารถสร้างความสุขที่สมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง สร้างได้เลย ณ วินาทีนี้ โดยไม่ต้องรอใคร ขุมทรัพย์นั้นมีชื่อว่า พรหมวิหารสี่ หลายคนพอได้ยินคำว่าพรหมวิหารสี่ อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นธรรมะขั้นสูง แต่จริงๆแล้วมันคือเครื่องมือสำหรับบริหารจัดการหัวใจที่ทรงพลังที่สุด เป็นคุณสมบัติสี่ประการที่ทำให้ใจของเรากลายเป็นเหมือนพรหมคือ เป็นใจที่ยิ่งใหญ่ กว้างขวาง เปี่ยมด้วยความสุข และไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือจากไป ความสุขนี้ก็ยังคงอยู่ เรามาเริ่มตีความพรหมวิหารสี่ในมุมมองของคนโสดกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่ง เมตตา ศิลปะแห่งการรักตัวเองให้เป็น คือเมตตา แปลว่าความรักความปรารถนาดี ที่ผ่านมาเรามักจะมองหาเมตตาจากคนอื่น รอให้เขามาบอกรัก รอให้เขามาใส่ใจ แต่ในวันนี้หลวงตาอยากชวนโยมลองหันกลับเอาความเมตตานั้นมามอบให้ตัวเองเป็นคนแรก แล้วการเมตตาต่อตัวเองทำอย่างไรล่ะ มันคือการหยุดเสียงตำหนิตัวเองในหัว เสียงที่คอยบอกว่าเราไม่ดีพอ เราอ้วนไป เราจนไป เราไม่น่าสนใจ ถึงได้ไม่มีใครเอา โยมลองคิดดูสิ ขนาดเราเองยังไม่รักตัวเองเลย แล้วเราจะไปคาดหวังให้ใครเขามารักเราได้อย่างไร การเมตตาตัวเองคือการลุกขึ้นมาดูแลร่างกายนี้ให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ ไม่ใช่เพื่อจะให้ใครมาชอบนะโยม แต่ทำเพราะรักและเคารพในร่างกายที่เป็นบ้านของเรา คือการหาเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ อ่านหนังสือ ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ เติมอาหารใจให้ตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาป้อน เมื่อโยมฝึกที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองได้ ความรู้สึกโหยหาความรักจากภายนอก มันจะลดลงไปเอง เพราะเราได้กลายเป็นแหล่งพลังงานความรักให้กับตัวเองแล้ว ข้อที่สอง กรุณา อ้อมกอดสำหรับวันที่ใจอ่อนแอ คือกรุณา คือความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ปกติเราจะมีกรุณาต่อคนอื่นที่กำลังลำบาก แต่เรามักจะลืมมีกรุณาต่อตัวเอง โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกทุกข์จากความโสด ในวันที่ความเหงาถาโถมเข้ามา ในวันที่เราร้องไห้เพราะรู้สึกโดดเดี่ยว แทนที่จะดุด่าตัวเองว่าอ่อนแอจังเลย เรื่องแค่นี้ก็ร้องไห้ หรือแทนที่จะรีบหาอะไรทำเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกนั้น ลองใช้กรุณากับตัวเองดูสิโยม ลองกอดตัวเองเบาๆ แล้วพูดในใจว่า ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้กำลังเหงาอยู่ กำลังเสียใจอยู่ รู้สึกแบบนี้ได้ไม่ผิดเลย มันคือการยอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้น และโอบกอดความรู้สึกนั้นด้วยความอ่อนโยน เหมือนที่เราจะทำกับเพื่อนสนิทที่กำลังร้องไห้ เมื่อเราทำแบบนี้ ความเหงาที่เคยเป็นเหมือนปีศาจน่ากลัว มันจะกลายเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แวะเวียนเยี่ยมเยียน แค่เขาต้องการให้เรารับรู้และปลอบใจ แล้วเดี๋ยวเขาก็จากไป การมีกรุณาต่อตัวเอง คือการเปลี่ยนศัตรูในใจให้กลายมาเป็นมิตร ข้อที่สาม มุทิตา ยินดีกับคนอื่น แล้วความสุขจะสะท้อนกลับมา คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ข้อนี้สำคัญมากสำหรับคนโสดในยุคโซเชียลมีเดีย เวลาเห็นเพื่อนลงรูปคู่หวานชื่น รูปขอแต่งงาน รูปครอบครัว ความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาในใจของเราหลายคนคืออะไรโยม ความอิจฉาใช่ไหม ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำไมไม่ใช่เรา ความรู้สึกนี้มันเหมือนยาพิษนะโยม มันไม่ได้ทำร้ายใครเลย นอกจากตัวเราเอง มันเผาไหม้ใจเราให้ร้อนรมและหม่นหมอง มุทิตาคือยาถอนพิษชั้นเยี่ยม มันคือการฝึก ฝึกที่จะเปลี่ยนความรู้สึกนั้น เมื่อเห็นภาพเหล่านั้น ให้หายใจลึกๆแล้วตั้งจิตในใจเลยว่า ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ ยินดีด้วยจริงๆ แม้ตอนแรกมันจะฝืนๆก็ตาม ทำไมการทำแบบนี้ถึงดีกับตัวเรา เพราะเมื่อเราแผ่ความยินดีออกไป ใจของเราจะขยายใหญ่ขึ้น มันจะโปร่งเบา มันจะเปลี่ยนจากใจที่ขาดแคลนมาเป็นใจที่มั่งคั่ง และเมื่อใจเราเปี่ยมสุขจากการยินดีกับผู้อื่นได้ ความสุขนั้นมันจะสะท้อนกลับมาหาเราเอง นอกจากนี้อย่าลืมมีมุทิตากับตัวเองด้วยนะ ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเองในแต่ละวัน ยินดีกับก้าวเล็กๆของเรา ข้อที่สี่ อุเบกขา ความสุขที่แท้จริงคือการปล่อยวาง ข้อสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง คือการยอมรับความจริงว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใจเราก็ยังคงสงบสุขอยู่ได้ สำหรับคนโสด อุเบกขาคือการปล่อยวางคำถามที่ว่า เมื่อไหร่ และทำไม คือวางความคาดหวังว่าชีวิตฉันจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีคู่ อุเบกขาไม่ใช่การยอมแพ้หรือหมดอาลัยตายอย่างนะโยม ไม่ใช่บอกว่าฉันจะโสดไปตลอดชาติ แต่เป็นการยอมรับความจริงณปัจจุบันขณะว่า ตอนนี้ฉันโสด และฉันก็มีความสุขดีในแบบของฉัน คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองด้วยเมตตา ปลอบใจตัวเองด้วยกรุณา ชื่นชมโลกด้วยมุทิตา และสุดท้ายคือปล่อยวางเป็นอุเบกขา เมื่อโยมมีธรรมะสี่ข้อนี้อยู่ในใจ โยมก็ได้กลายเป็นพรหมที่มีลมหายใจ เป็นคนที่เปี่ยมด้วยความสุขจากเนื้อใน เป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง สถานะโสดจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นโอกาสทอง โอกาสที่เราจะได้สร้างฐานที่มั่นทางใจ โอกาสที่เราจะได้รู้จักและรักตัวเองอย่างแท้จริง และคนที่สมบูรณ์พร้อมในตัวเองแบบนี้ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ แต่ถึงตอนนั้น การมีคู่หรือไม่มีคู่ ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโยมอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ สุดท้ายนี้ หลวงตาขอฝากข้อคิดทิ้งไว้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีใคร แต่มาจากการเป็นคนที่มีหัวใจอันประเสริฐ เป็นพรหมของตัวเอง และเมื่อคุณเป็นพรหมได้ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ว่าสถานะจะเป็นโสดหรือมีคู่ คุณก็คือผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลกอยู่ดี เจริญพร